ชมค่ะขอเริ่มเรื่องแรกกันถ้าพูดถึงนางเอกนะคะที่ได้เคยร่วมงานกับคุณยายบรรเจิดศรีมากที่สุดหนึ่งในนั้นค่ะต้องมีชื่อของพี่กบสุวนันท์ค่ะพี่กบสุวนันท์เองนะคะมีละครผลงานกับคุณยายมากมายหลายสิบเรื่องค่ะหนึ่งในนั้นเชื่อว่าเราหลายคนในที่นี้เกิดแล้วดูทัน
ใช่ค่ะ
ละครดังเรื่องสายโลหิตค่ะพี่กบเนี่ยรับบทเป็นดาวเรืองเป็นหลานรักของย่านิ่มซึ่งบทนี้ก็แสดงโดยคุณยายบรรเจิดศรีค่ะเมื่อวานนี้ค่ะแม่ดาวเรืองก็ได้มาบอกลาคุณยายในชีวิตจริงด้วยความอาลัยรักยิ่งด้วยค่ะ
ที่แกเรียกกบได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จำวิธีการพูดเวลาเจอทุกครั้งจะนึกถึงพี่บุ๊กจะแบบเหมือนจะถามว่าเออบุ๊กเป็นยังไงลูกแล้วก็เคยทำงานด้วยกันเคยแกล้งแกยังไงเคยกอดแกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาพความทรงจำมันมันวนกลับมามันวนกลับมาให้เรานึกถึงอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาลาก็ ก็อยากให้คุณยายกบเชื่อว่าวันนี้คุณยายก็จะไป ไปแข็งแรงไปมีความสุขไปเล่นละคร อยู่ที่แห่งไหนสักแห่งหนึ่งแบบไม่ทุกข์
เนี่ยคุณผู้ชมทั้งพี่กบพี่บรูคเล่าไปน้ำตาคลอเบ้าไปนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยรักแล้วก็ผูกพันกับคุณยายมากๆค่ะได้ถ่ายละครกับคุณยายมาตั้งแต่ตัวเองเนี่ยยังเป็นเด็กๆอยู่เลยช่วงที่คุณยายไม่สบายพี่กบก็ได้ไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลด้วยนะคะพี่บรูคบอกด้วยนะคะว่าคุณยายศรีเนี่ยคือนักแสดงหญิงคนแรกที่พี่บรูคได้อุ้มก่อนนางเอกคนอื่นซะอีกค่ะดังนั้นค่ะความรักความผูกพันก็เลยมากล้นจนเกินบรรยายวันนี้เลยตั้งใจมากราบลาคุณยายและสวมกอดให้กำลังใจอาจารย์แดงศัลยาและครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะตามภาพเลยคุณผู้ชมนะขณะเดียวกันที่น้องจ๊ะจ๋าหลานรักของคุณยายบรรเจิดศรีเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่าตอนที่คุณยายเสียจ๊ะจ๋าโทรแจ้งข่าวกับเบลล่ารานีเป็นคนแรกค่ะและเบลล่าก็ร้องไห้ออกมาด้วยความอาลัยด้วยนะคะเพราะว่าเบลล่าเองก็สนิทแล้วก็รักกับคุณยายบรรเจิดศรีมากค่ะถือว่าเป็นนางเอกละครเรื่องสุดท้ายของคุณยายด้วยนะคะซึ่งหากเดินทางกลับจากญี่ปุ่นทันนะคะเบลล่าเองจะเดินทางมาร่วมงานศพคุณยายทันทีค่ะ สำหรับบรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพคุณยายบรรเจิดศรีคืนที่สองที่วัดมกุฏกษัตริยารามนะคะมีศิลปินดารามาร่วมไว้อาลัยมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นอาตุ๋ยมนฤดีอดีตนักแสดงชื่อดังนะคะพี่ไก่วรายุทธค่ะอากอบสุขจารุจินดารวมไปถึงพี่หน่องอรุโนชาด้วยค่ะและก็พี่หมวยสุภาพรนะคะตัวเองเนี่ยเพิ่งฟื้นไข้จากการผ่าตัดเนื้องอกค่ะแต่ว่าขอเดินทางมาส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้บอกเล่ามุมน่ารักน่ารักของคุณยายบรรเจิดศรีที่เราไม่เคยทราบมาก่อนด้วยค่ะ
สมัยก่อนเราเราจะเรียกพี่ศรี
อา
เพราะว่าในกลุ่มเราสมัยก่อนเนี่ยจะมีหมวย
อืม
มีป้าศรี
ค่ะ
มีอัศดาวุฒิหมวยเป็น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 รุ่น เด็กเล็กที่ใช่เด็กเล็ก
เด็ก ตอนนั้นอยู่ในแก๊งอืม
ที่ที่ป้าศรีเนี่ยให้ความรักและอบอุ่นเรา
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะไปไหนบางทีหมวยถ่ายอยู่ ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
ป้าศรีก็ขับรถไปเซอร์ไพรส์แล้วก็จะเมานู่นเมานี่แล้วก็เล่นไพ่กันอะไรอย่างเงี้ย
อา
เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขเออเออจะต้องฝึกสมองเออ
น่ารักน่ารักมีมากมายนะคุณผู้ชมนะ อย่างที่พี่หมวยบอกไปว่าเป็นกิจกรรมสันทนาการภายในกลุ่มนะคะขณะที่อาตู่นพพลมาเจอกันพี่แจ๊กกะรีนเล่าให้ฟังว่าอาตู่ดูแข็งแรงมากค่ะอาตู่เนี่ยเดินทางมาร่วมอาลัยรักคุณยายด้วยนะคะแล้วบอกว่าคุณยายบรรเจิดศรีถือว่าเป็นสุดยอดนักแสดงเป็นคนน่ารักมีวินัยจำบทเก่งค่ะอาตู่เองเนี่ยรักแล้วก็สนิทสนมกับคุณยายมากจนวันนี้ขอมาบอกลาคุณยายให้ได้ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่มีความเมตตาสูง มีความกรุณากับ รุ่นเด็กๆ บทแม่นมาก บทแม่นมาก ไม่ต้องห่วงอะไรเลยครับ เวลาป้าศรีมาแสดงนะฮะ เรารู้เลยว่า เราจะได้การแสดงที่ดี ตัวอาตู่เองได้กำกับป้าศรีในละครเรื่องบ่วงบรรจถรตอนนั้น เอ่อเชิญป้าศรีมาเล่นนะมาแสดง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามก็ต้องมาส่งป้าศรีอยู่ดี
เป็นคำการันตีจากเพื่อนๆร่วมวงการหลายต่อหลายคนแล้วก็หลายรุ่นด้วยนะคะถึงความน่ารักแล้วก็เป็นกันเองของคุณยายค่ะ
ค่ะ